มาในส่วนของเสียงของวินมอเตอร์ไซค์กันบ้างนะคะ หลังจากที่ราคาน้ำมันมีการปรับตัวลดลงค่ะ วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ยิ้มออกนะคะ หลังราคาน้ำมันในกลุ่มเบนซินและแก๊สโซฮอลได้ปรับลดลงอีกลิตรละ แปดสิบ สตางค์ วอนให้ลดลงอย่างต่อเนื่องและแน่นอนนะคะ หลังจากก่อนหน้านี้ได้รับผลกระทบจากราคาน้ำมันที่แพงขึ้น รายได้ไม่พอกับรายจ่ายค่ะ ที่หน้าหอนาฬิกาหรือลานจัตุรัสนครหาดใหญ่นะคะ ซึ่งเป็นจุดศูนย์รวมของรถโดยสารสาธารณะ ทั้งรถสองแถวและรถมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ที่ประชาชนมักมาใช้บริการ ผู้สื่อข่าวได้ลงสอบถามมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะคะ ภายหลังจากที่ผู้ค้าน้ำมันรายใหญ่ ประกาศปรับลดราคาน้ำมันในกลุ่มเบนซินและแก๊สโซฮอลลงอีกลิตรละ แปดสิบ สตางค์ส่วนแก๊สโซฮอล อี แปดห้า ปรับลดลิตรละ ห้าสิบ สตางค์ ส่งผลให้ราคาเบนซินล่าสุดอยู่ที่ลิตรละ สี่สิบหกบาท สิบหก สตางค์ ส่วนราคาน้ำมันดีเซลนั้นยังคงเดิมนะคะ ลิตรละ สามสิบสี่บาท เก้าสิบสี่ สตางค์ จากการสอบถามนายหมัดเรน สมันเล็บนะคะ หรือว่าบางลี หนึ่งในวินมอเตอร์ไซค์บอกว่าหลังราคาน้ำมันปรับลดลงมา ตนก็รู้สึกดีใจ พอได้ยิ้มออกนะคะ ช่วยประหยัดรายจ่ายได้บ้าง แต่อยากให้มีการปรับลดราคาน้ำมันอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ปรับลด แล้วก็อยากให้มีการปรับลดแบบวันสองวัน แล้วก็มีการปรับขึ้นราคาค่ะ
ครับก็บอกอีกว่าเนื่องจากว่าปัญหาราคาน้ำมันส่งผลต่อการประกอบอาชีพนะครับและการใช้ชีวิตประจำวันซึ่งได้รับผลกระทบมาตั้งแต่ช่วงโควิด สิบเก้า พอสถานการณ์เริ่มดีขึ้นมาเจอกับปัญหาราคาน้ำมันที่แพงขึ้นอีกจนบางคนต้องหาอาชีพเสริมนะครับอย่างตนเองตอนนี้ก็ทำงานก่อสร้างเป็นอาชีพเสริมด้วยรายได้รายจ่ายก็ประจำวันจากเดิมเนี่ยรายได้อยู่ที่วันละประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย บาทต่อวันตอนนี้เหลือวันละหนึ่งร้อยบาทบางวันก็ไม่มีรายได้เลยนะครับลูกค้าก็น้อยลงทำให้รายได้เนี่ยลดลงไม่พอรายจ่ายในครอบครัวครับมองว่าหากราคาน้ำมันลดลงและมีความแน่นอนจะช่วยต่อลมหายใจให้กับอาชีพวินมอเตอร์ไซค์ได้บ้างครับ
ก็ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้นะคะ ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่รับผลกระทบจริงๆ
ก็น้ำมันที่ลงมาตอนนี้ก็ คิดว่าสบายอกสบายใจมามาก กับที่น้ำมันแพงมาเยอะนะถ้ารัฐบาลจะให้เราน่ะ ใช้น้ำมันที่ถูกมากกว่านี้ มันก็ดี ลดแล้วน่ะ เป็นปีหรือว่าเป็นสี่เดือนห้าเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนเป็นปีสองปีนี่ก็ได้ เราพอได้ตั้งตัวติดใช่ไหมนี่สามวันรู้ๆก็บอกว่าขึ้นอีกแล้ว มันซ้ำบางครั้งนะ ลดลงมาพอพอจะอยู่กันได้เนี่ย กับลูกค้ามันมีน้อยตอนนี้เพราะพี่น้องทุกคนเดือดร้อนกันมากนะครับ